สวัสดีครับผมหลังจากอัปเดตตู้ regen คู่ตัวใหม่มานะผมมีข้อมูลหลุดเกี่ยวกับตู้ตู้ต่อไปเข้ามาด้วยนะครับผมก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ตู้แรกเนี่ยไม่ใช่ตู้นะ แต่เป็นแจกเพชรนะผมอีเวนต์ Happy Birthday นะวันเกิดของนามินะผม น่าจะแจกประมาณ ห้า เพชรหรือไม่ก็ ห้าสิบ เพชรไปเลยนะผม ก็เรามาลุ้นกันนะฮะว่าจะแจก ห้าสิบ เพชรไหมนะผม ต่อไปเป็นอีเวนต์นะผม Star Festival Campaign นะ Star Festival Scout นะฮะ เหมือนจะเป็นรางวัลโบนัสเกี่ยวกับกล่องสมบัตินะผมพอเปิดกล่องสมบัติสีทองในวันที่เราเล่นในแต่ละแมตช์มาก็อาจจะได้เศษสามดาว ยี่สิบ เศษในแต่ละวันนะผมก็ไม่มีอะไรมากนะ อันต่อไปอันนี้เป็นแจกเพชรอีกแล้วนะผมน่าจะแจกเกี่ยวกับอีเวนต์เมื่อกี้นะเกี่ยวกับ Star Festival Campaign นะผมอันนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ห้าสิบเพชรอยู่นะผม แต่ถ้าน้อยกว่านั้นน่าจะได้สักห้าเพชรหรือไม่ก็สิบเพชรนะผมก็มาลุ้นกันนะฮะ ต่อไปมาเป็นตู้ Star Festival Scout แล้วนะครับผมมีอยู่ห้า step นะครับผม ก็ step หนึ่งกับ step สี่เนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี นะผมแล้ว step สี่ก็ฟรีด้วยนะฮะแล้วก็การันตีที่ step สามกับ step ห้านะผมแต่ step สี่ไม่การันตีนะผม ก็การันตีเป็นแรลลี่แล้วก็หนวดขาวร่างหนุ่มนะฮะแล้วก็ โคอาล่านะครับผมก็ถ้าใครอยากได้แรลลี่หรือว่าหนวดขาวเนี่ยก็สุ่มเลยนะครับผม ต่อไปจะเป็นสายเติมนะผม Return Support Sale นะผม วันสี่ star character การันตีนะครับผมก็เติมก็จะได้การันตีตัวละครเหล่านี้นะครับผม ตู้สุดท้ายครับผมเป็นตู้เศษนะผมเป็นตู้สีแดงนะฮะก็มีตัวหน้าตู้เป็นเอ่อเนโกะมาโมชินะผมโคอาล่านะฮะแล้วก็ที่เด่นๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นรอวิ่งแดงนะผมสำหรับตู้นี้นะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากได้เศษหรือว่าอยากได้รอวิ่งแดงเนี่ยก็เชิญเลยผมมีอยู่สาม step นะเชิญสุ่มได้เลยครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตู้ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะผมถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆนะผมอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ